จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการเรื่องราวของประเด็นร้อนเช่นกันครับ จากเรื่องของจังหวัดอุบลเราไปที่ทางด้านการจะมีการตั้งพรรคใหม่ของสี่กุมารนะครับตอนนี้สองกุมารออกมาเปิดเผยแล้วว่า จะ กลับมารีเทิร์น ตั้งพรรคการเมืองใหม่ครับนั่นคืออุตตมะและก็สนธิรัตน์ครับจำคู่นี้ได้ไหมครับ แต่ก่อนนี้ฉายาคือสี่กุมารครับ ตอนนี้จะกลับมาตั้งพรรคใหม่ครับส่วนจะเป็นพรรคอะไรนะครับวันนี้ตรวจเช็คข่าวแล้วนะครับมีด้วยกันสองฉบับมีทางด้าน เมเนเจอร์ออนไลน์และก็ทางด้าน สำนักข่าวอิสลาครับ ผมจิบมาจากสำนักข่าวอิสลานะครับกับเรื่องราวของการก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่นะครับของอดีตสี่กุมารของเมืองไทยเราครับตอนนี้ออกมาแถลงออกมายืนยันเพียงแค่สองกุมาร อุตตมะสาวนายนครับและก็สนธิสนธิรัตน์ครับเปิดตัวพรรคการเมืองมกราคมนี้แน่ครับและก็จะมีแวดวงคนธุรกิจนักวิชาการและก็อดีตสส ร่วมงานด้วยครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าวันนี้ครับห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์อุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และก็นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและก็อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก โดยใช้ข้อความเดียวกันว่า พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ก่อนปีใหม่ มีพี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนจำนวนมากสอบถามถึงเรื่องเส้นทางทางการเมืองว่าเราสองคนจะทำงานการเมืองต่อไปหรือไม่ จะตั้งพรรคหรือไม่ หรือไปร่วมกับใคร อย่างไรนะครับเดิมทีนี้เราได้มีการเตรียมนัดสื่อมวลชนเพื่อเล่าถึงความคืบหน้าในการดำเนินการทั้งหลายในช่วงสัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอไมครอนครับซึ่งกำลังเป็นที่วิตกกังวลและก็รัฐบาลได้ขอความร่วมมือในการหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมต่างๆในช่วงของสองสัปดาห์แรกของปีนี้ จึงเห็นว่าเราควรจะให้ความร่วมมือกับมาตรการของรัฐจึงขอสื่อสารเจตนารมณ์ผ่านช่องทางออนไลน์จะเป็นการเหมาะสมมากกว่า และก็ขอบคุณคุณนุพรด้วยที่นำเอาข่าวนี้มาฝากแก่พี่น้องป้องปายผ่านสื่อ Clean Radio นะฮะ ข้อความดังกล่าวระบุว่าหลังจากที่ลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองทุกตำแหน่งเมื่อราวปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ เราสองคนเองก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ของบ้านเมืองในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจระดับชาติและก็ในระดับของฐานรากครับ ความขัดแย้งทางการเมืองที่ถลำลึกเรื่องความยุติธรรมที่ปมปัญหาและก็ความไม่เสมอภาคของประเทศที่ทำให้ประเทศทำให้คนไทยเสียโอกาสด้วยความห่วงใยมาโดยตลอด ระยะเวลาปีครึ่งที่ผ่านมาได้มีโอกาสได้รับฟังและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้คนมากหน้าหลายตาจากหลากหลายแวดวง และก็ได้พบกับพี่น้องประชาชนในหลายกลุ่มหลายจังหวัดที่ต่างก็ส่งเสียงสะท้อนปัญหาว่ากำลังมองไม่เห็นอนาคตของประเทศและก็ไม่เห็นผู้คนในโครงสร้างของวันข้างหน้าครับ มีข้อเสนอมามากมายที่จะให้พวกเราเข้าร่วมกับกิจกรรมของพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้งการตั้งพรรคการเมืองที่ไวต่อความเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของไทย และก็จากการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มคนที่ต้องการหาทางออกของประเทศจึงได้ตัดสินใจร่วมกันว่าเราควรร่วมกับผู้มีจิตสาธารณะฟื้นฟูประเทศตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาครับโดยการรวบรวมผู้คนที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทุกรุ่นทุกวัยมีส่วนร่วม ผสานรอยต่อ ในการสร้างอนาคตของประเทศร่วมกันครับ ขณะนี้ คณะผู้ก่อตั้งพรรคดำเนินการในการจดแจ้งครับ จัดตั้งพรรคการเมืองที่เป็นทางเลือกใหม่ของสังคมซึ่งจะเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่นี้ครับอย่างเป็นทางการภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ส่วนแนวทางหรือจะมีใครมาร่วมบ้างภายในเดือนนี้จะประกาศอย่างเป็นทางการ รอคณะผู้จัดตั้งพรรคดำเนินการเพราะว่าพรรคการเมืองที่จะจัดจะตั้งขึ้นนี้ครับไม่ใช่พรรคที่นายอุตตมะหรือว่านายสนธิรัตน์เป็นเจ้าของและเป็นเพียงสองผู้มีส่วนร่วมเท่านั้นครับ เพราะว่าสองคนนี้จะเป็นเพียงแค่สองผู้มีส่วนร่วมเท่านั้น ที่ผ่านมามีคำถามมามากครับเราจึงขอเรียนพี่น้องป้องปายถึงความชัดเจนว่าเรากำลังทำการเรากำลังทำพรรคการเมืองใหม่ กับผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหลายคนอย่างแน่นอน ส่วนจะมีใครบ้างพรรคชื่ออะไรใครเป็นหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรค ต้องรอครับ รอให้คณะผู้ก่อตั้งพรรคตกลงกันเรียบร้อยเสียก่อนครับแต่ ขอยืนยันว่าพรรคการเมืองใหม่นี้จะมีผู้เข้าร่วมมากมายทั้งผู้มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจภาคประชาชนนักวิชาการอดีตผู้แทนราษฎรรวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปัจจุบันด้วยเพราะว่าทุกคนเหล่านี้เห็นร่วมกันว่าวันนี้การเมืองในสภาพปัจจุบันไม่ใช่การเมืองเพื่ออนาคตประเทศแต่เราจะต้องมาสร้างอนาคตประเทศไทยในวันนี้เพื่อส่งต่อ ให้แก่ คนทุกรุ่นทุกวัยอยู่ร่วมกันอย่างมีอนาคต และก็มีการติดแฮชแท็กครับ ความหวังสร้างได้และก็แฮชแท็กเอ่อแฮชแท็กอนาคตไทยครับ ก็เลยไม่รู้ว่าพรรคยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าตั้งแน่นอนและก็ภายในเดือนมกราคมนี้ก็จะรู้ว่า ชื่อพรรคอะไรมีใครมาร่วมบ้างนักวิชาการนักธุรกิจภาคประชาภาคประชาสังคมนะครับแล้วใครจะเป็นหัวหน้าพรรค โปรดติดตามต่อไปครับ นี่เป็นข่าวจากทางด้าน สำนักข่าวอิสรานะครับและก็มีทางด้าน น่าจะเป็น เมเนเจอร์ออนไลน์หรือมติชนนะครับได้นำเสนอข่าวนี้ด้วยครับ แต่ถ้าเผื่อใครนะครับที่ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ จนเกษียณแล้วแล้วก็ต้องการที่จะ มาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับอยู่ในชุมชนที่ไปมาสะดวกนะครับไปมาง่ายในบ้านที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับไปที่นี่ครับแนะนำไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารและก็ด้านหลังมีห้องซักล้างด้วยส่วนด้านหน้าก็มีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกัน เป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับคุณเกตเองก็ย้ำเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนและก็รวมทั้งตอกเสาเข็มทุกหลังครับภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสับ ถ้าเผื่อท่านอยากเข้าไปดูโครงการนะครับว่าตั้งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ที่ว่านี้อยู่ตรงไหนครับโทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสอง ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ อีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ ซึ่ง ตัว ทางด้าน Isuzu เองนะครับเขาก็มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ครับตัว สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าส่วนแรงบิดนะครับสามเอ่อส่วนแรงบิดนี้สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ ในขณะที่ตัว หนึ่งจุดเก้า เองก็ให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดให้คุณเลือกทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง ที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับรวมไปถึงออฟโรดที่เป็นรุ่น V-Cross และก็รุ่นอเนกประสงค์ครับ เอ็ม พี วี นั่นคือ All New Mu X ครับคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ แล้วล่าสุดนี้เขามีการปรับปรุงครั้งใหม่เขาเรียกว่าเป็น Minor Change ครับ ปรับปรุงภายนอกภายในใหม่หมดจดครับกระจังหน้ายังรักษาเขาเดิมแต่ว่าทำให้ดูสวยขึ้นล้อแม็กเปลี่ยนลายใหม่ครับและเพิ่มสีเทาให้คุณเลือกด้วยครับ ไปได้เลยครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกรับรองไม่ผิดหวังไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ครับ